ก็อยู่ที่ชั้น จี ห้างเซียร์รังสิตนะครับผมอีมาร์ทนะครับ วันนี้มาพบกับเจ้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
เปิดปากก่อนนะคะ
<laughs> ถ้าไม่
สวัสดีค่ะ
ถ้าปิดปากแล้วจะไม่สวยใช่ไหม
ไม่สวยนะคะ อธิบายไม่รู้เรื่องนะคะ
โอ้โห มีคำชมจาก เอฟ ซี เยอะมากบอกเจ้เจ้อธิบายดีมากเลย
เหรอเปล่า ค่ะ
วันนี้วันนี้เสนอรุ่นไหนเจ้
วันนี้เราจะมาเสนอแบบพลังแรงๆเลยนะคะ
ครับผม
สะเทือนเนี่ยเป็ดเป็ดสะเทือนถึงพื้นเลยนะคะ
อืม
ตัวนี้นะคะ
ครับ
ตัวใหญ่ๆ หนักๆแน่นๆเลยนะคะ
อืม
ตัวนี้หนักมาก
ครับผม
ตัวนี้ข้างละสามร้อยวัตต์นะคะ
ครับผม อันนี้กี่อันนี้กี่นิ้วนะเจ๊
อ่า ตัวนี้ดอกสิบห้านิ้วแต่ตัวที่เป็นตัวแรงขึ้น
สิบห้านิ้วนะครับ
แรงขึ้นคือ
อืม
power ใหญ่ขึ้น
อืม
เอ่อ พลังเยอะขึ้น
ครับผม
ดูแผงนะคะ แผงใหญ่ขึ้นนะคะ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย แต่เราก็สโลแกนเดิมเหมือนกันคือ เอ่อ ต้องต่อคอม ต่อบลูทูธ
อืม
ต่อทีวี แฟลชไดรฟ์ได้เอฟ
อืม อืม
เอ็มได้นะคะ
อันอันนี้ต้องบอกว่าเป็นลำโพงคู่นะครับ
วันนี้เป็นลำโพงคู่
เป็นลำโพงคู่นะครับผม
วันนี้ไม่ใช่ลำโพงแบตแถมไมค์นะคะแต่เป็นลำโพงคู่แต่คราวนี้เป็นลำโพงคู่ที่วัตต์เยอะจริงๆ
อ๋อครับผม เป็นลำโพงคู่ อืม
วัตต์แรงมากๆ
ถ้าเป็นลำโพงคู่นี่ก็คือต้องใช้ไฟบ้านใช่ไหมอ๋อครับผม
ไฟบ้านนะคะไฟบ้านนะ แต่มันจะให้คู่นะคะ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้หนักๆ โอ้โห หนักยกไม่ไหว หนูยกไม่ไหวเลยคราวนี้ โอ้โหไม่ได้เลยอะ
ก็คือก็คือแบบ
หนักมาก
เราระวังหลังหัก
อ่า อันนี้หนัก หนักมากแต่เสียงดีจริง
ครับผม
เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกัน
อ๋อครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับว่า
นะคะเราลองฟังเสียงกันก่อนนะ
เอ่อฟังเสียงก่อนเดี๋ยวค่อยมาอธิบายการใช้งานนะครับ
ใช่วันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายการใช้งานนะคะ
หอบใจโกโกมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานนี้ ลูก เบิ่งกระน้ำตามหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้ง
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะวันนี้เราให้ผู้ช่วยมาอธิบายแทนดีกว่านะคะเยอะมากนะคะ
ครับผมเพราะว่าการใช้งานมันเยอะมากนะครับคือบางทีก็อาจจะ
โอ้เยอะมากนะคะวันนี้
ไม่มีมีสิบสอง
นะคะอธิบายไม่ค่อยถูกนะคะพี่เบียร์เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนอธิบายนิดนึงนะครับการใช้งานคือยังไงบ้างครับ
วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับผม
อ่าที่เขียน เอฟ แอล เอฟ อาร์ คือ ข้างซ้ายกับข้างขวานะครับผมก็คือเป็น master นะครับเป็น master นะฮะเราจะ
อืมก็คือเหมือนเหมือน เหมือนแยกนะครับ
ค่ะ
เลื่อน slide volume ขึ้นก่อนนะครับตรงนี้เราปรับครั้งแรกก่อนนะฮะแล้วก็จะมีแถวนี้นะครับ
อืม ครับผม
จะเป็นอ่าพวก master นะครับมี volume เสียงใช่ครับพี่
ก็คือแถว อ๋อ
อันนี้จะเป็น balance ซ้ายขวานะครับ แยกซ้ายแยกขวา
ครับ
นะครับผม ตัวนี้เป็นปรับเบสนะครับ ปรับเสียงแหลมนะฮะ มี gain คือเพิ่มเสียงให้มันมากขึ้นนะครับผมตรงนี้นะครับ
อืม อืม ก็คือค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับผม
ใช่ครับจะอ่า volume อาจจะเยอะนะครับ แต่จริงๆปรับไม่ยากเลยนะครับ ปรับง่ายนะครับ
อืม
พอเราปรับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเปิดอ่าตรงนี้แถวนี้ แถวนี้คือเปิด เอ็ม พี สาม นะครับ กับบลูทูธนะครับผม
อืม
อ่าบลูทูธนี่เราเปลี่ยนโหมด
ก็คือต้องต้องกด
เปลี่ยนโหมดให้มันเป็นบลูทูธ
เป็นบลูทูธนะครับอืม
ใช่ครับ แล้วก็เราก็มาปรับ volume แถวนี้กัน
ครับ
นะครับผมก็คือเหมือนกับตัว master เมื่อกี้นะฮะปรับ gain ขึ้นนะครับ ปรับเสียงแหลมนะฮะเสียงเบสนะฮะของเพลงนะครับ แล้วก็ปรับ balance ซ้ายขวานะฮะให้อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ
อืม
เอฟเฟกเราปิดไว้นะครับผมแล้วก็เวลาเปิดเพลงเราก็เปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ
อ๋อก็โอ้โอมีตัวเปิดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
อ่าใช่ครับ อ่ามันก็จะละเอียดขึ้นครับ คือเสียงแหลมเราก็จะปรับละเอียดขึ้น มีปรับสองสอง volume เลย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แล้วก็เบสก็ปรับสอง volume เลย
อืม
นะครับผม
ยังไงถ้าไม่เข้าใจก็น่าจะมีอ่า
แล้ว อ่าก็โทรสอบถามได้ครับผมแล้วก็ไอช่องนี้นะครับ
เอ่อ อ๋ออ๋อครับผม
ก็จะเป็นอ่าส่วนของกีตาร์นะครับ สามารถเสียบกีตาร์ได้ด้วยนะครับ
อ๋อไอ้หมายหมายถึงตรงนี้นะ
เสียบกีตาร์ เนี่ยครับ ที่เขียนไว้กีตาร์เลยกีตาร์หนึ่งกีตาร์สองนะฮะ
อืม
แล้วก็วิธีการปรับก็เหมือนกันหมดเลยนะครับนะปรับเสียงแหลมเสียงเบสเพิ่ม gain นะครับ แล้วก็ balance ซ้ายขวา
อ๋อ
อ่า นี่ volume นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนเรื่องไมค์นะครับ เราสามารถเสียบช่องไมค์ได้สองช่องคือ
ตรงคือตรงนี้นะครับ
เนี่ย channel หนึ่ง channel สองของไมค์นะครับ
อืม
จะเขียนไว้นะครับ เป็นไมค์ เอ็ม ไอ ซี นะฮะ แล้วก็ปรับแถวนี้ นะครับ
ครับผม
คือเหมือนมิกเซอร์ทุกอย่างครับผม อ่าใครปรับมิกเซอร์เป็นนี่ก็
อืม ก็คือเหมือนกับการปรับมิกเซอร์นะครับ
ใช่ครับผม แต่จริงๆในการปรับเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ยากเลยครับ อ่า
อืม
ง่ายมากครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อน <laughs> นะฮะ
โอเคครับ
ครับผมมีแค่นี้แหละครับเนี่ยและ
เดี๋ยว ก็คือก็
มีอีกอย่างคือตรงนี้ผมลืมบอกไปคือในส่วนของเอฟเฟกต์ไมค์นะครับ ก็จะมี repeat มี Echo อ่า balance ซ้ายขวานะครับ
อืม
อ่า มี volume delay ปรับเสียงแหลมเสียงเบส อันนี้เป็นส่วนของ master ของไมค์
อันนี้ก็คือของของการปรับไมค์นะครับผม
อ่า ใช่ครับผม
โอเคครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
อืมอันนี้ก็คือเข้าใจแบบคร่าวๆนะครับคือเจ
อ่า อ่าคร่าวๆก่อน
<laughs> เจอาจจะงงนิดนึงนะครับ
อืม
อันนี้เจ๊งงนะคะ
พี่พี่พจน์ยังงงเลย
ผมผมยังงง คืออธิบาย
นะคะ
เออ
มันต้องลองลองทำนะครับคือ
ใช่แต่หนูน่ะรู้แต่ว่าตอนนี้ตัวนี้เสียงดีมากเบสแรงมากตัวนี้
อืม คือ
เสียงทวงสัญญาที่ดัง
แววมาจากสาวบอน ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่ทิ้ง ทิ้งสายว่าวนน้ำใจช้ำเปลี่ยนเวียนวนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคลาตอนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกมูลการเลืองตะการ นานทานแม่บุญไหลหลัง
เจ๊เจ๊ เดี๋ยวก็มาดู
ทางสวรรค์
เดี๋ยวก็มาดูความกว้างเจ๊
ลอยล่อง
ความกว้างความลึก
คราวนี้เราจะวัดขนาดให้นะคะ ลูกค้าหลายคนถามว่าเอ๊ะขนาดเท่าไหร่วันนี้มีสายวัดนะคะ
มันกว้างเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ วัดให้ดูเลยนะครับ
กว้างนะคะ กว้าง สี่สิบแปด นะคะ เซน
อืม
สี่สิบแปด เซน
ครับผม
ลึก สี่สิบแปด เหมือนกันนะคะ
ครับผมก็คือ
แหมมันจะตุลัดเลยนะคะ
หน้ากว้างจะน่าจะเท่ากันนะครับความสูง
สูง เจ็ดสิบแปด ค่ะ
เจ็ดสิบแปดนะครับก็ประมาณเอวเจ้นะ
ใช่ค่ะแต่หนักมากอ่ะ
ประมาณ
หนักมากหนัก
แต่ความหนักนี่คือหนักหนัก
โล
โอ้โหสามสิบโลนะครับผม
สามสิบโลเลยนะคะต่อข้างนะคะ
ต่อข้างนะครับ
ค่ะตัวนี้จะหนักหน่อยค่ะ
อันนี้ อืมอัน
แต่แรงดีจริง เพราะว่าถ้าเกิดไม่หนักนะคะ power แรงๆเนี่ย มันจะทำให้ลำโพงเนี่ยถอยหลัง
อืม
นะคะบางตัวเนี่ยมันเบาแล้ว
อันนี้คือข้อดีของของตู้หนักนะครับ
ใช่ค่ะ ตู้มันต้องหนักเพื่อรับเพื่อเพื่อรับน้ำหนักไม่ให้ตู้มันถอยหลังนะคะ
ครับผม
เพราะมันแรงจริงๆนะคะ ตัวนี้
ลืมสาว อุบลแล้ว นอ
แล้วก็ตัวนี้นะคะพี่พศตัวนี้นะคะจะเป็นสายต่อสัญญาณแบบตู้กลางแจ้งนะคะ
อ๋อ
คือเป็นหัว
อ๋อก็
speakon นะคะ
อ๋อเป็น คือการต่อก็เป็นต่อแบบสเปคคอนนะครับผมก็คือต่อแบบ
เป็นหัว speakon เลยนะคะตัวนี้
อืม
เป็นสายกลางแจ้งเลยนะคะเนี้ยกลางแจ้งจริง
ครับผมอันนี้อันนี้คือ อันนี้คือต่อแบบแบบง่ายๆเลยนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นสเปคคอนอย่างดีนะครับผม
ๆใช่ค่ะ speakon ต่อได้เลยค่ะแต่ก็ยกไปไหนมาไหนได้นะคะ
ครับผม
แต่จะหนักนิดนึงความหนักของมันเพื่อป้องกันลำโพงถอยหลังนะคะแรงอัด
อืม อ๋อครับผม
พอแรงอัดเยอะๆปุ๊บลำโพงจะถอยแล้วตึ๊บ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 นะคะก็เลยต้องหนักนิดนึงนะคะ
อืม แล้วตัวนี้ตัวนี้คือราคาราคายังไงเจ้ตัวนี้
ตัวนี้ อืม ตัวเนี้ย หกพันเก้าร้อยบาท
อืม
นะคะ เอ่อ ถ้าเกิด เกิด บอกว่ามา จากรายการพี่พจน์คนยโส นะคะ ให้ไป
เขา
หกพันห้าร้อย บาทค่ะ
โอเคครับโอเคนะครับวันนี้
นะคะ
วันนี้ก็ได้ตู้ตัวใหญ่นะครับผมโอเคนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับวันนี้ได้ตู้ลำโพงคู่นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับเจ้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ